วิ่งซ้ายฟังวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายถือวุฒิวิ่งซ้ายถือวุฒิวิ่งซ้าย
มาทุกคนอย่ามือ
อ้อมหินนะอ้อมหินมา
ถือวุฒินะ
เอารอก่อนรอก่อนใจเย็น
ยืนหลังหินมาก่อนดิ
อย่านั่ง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 ยืน
เอายังเอายัง
เอาเดี๋ยวพี่
ไปชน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 วิ่งกลุ่มวิ่งกลุ่มวิ่งไฟตรงนะไฟตรง
ตรงไฟตรงอย่าแยกอย่าแยกตรงเลย
ยิง
ไฟใหญ่ไฟใหญ่ไฟใหญ่
มันเยอะนะ
ปืนเยอะปืนเยอะปืนเยอะสวยสวยสวย
เขาอยู่ตรงกลางนะ
ยิงปืนหน่อยซ้ำพี่ซ้ำซ้ำแยกกันซ้ำอย่า
หินโดนซ้ำมาโคเพื่อนหน่อย
พี่โชว์หลังเข้า
เพื่อนด้วยพี่ชุบเพื่อนด้วยพี่ชุบเพื่อนด้วย
รักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อยฟังฟังฟัง
ผมโดนยิงพี่โชว์
ได้
โอ้ปืนลวก
เขาปิดข้างหินเขาปิดข้างหินฟังเขาปิดข้างหิน มาชุบข้างหินปิดหน่อยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
พี่
เฮ้ยตัวซี
กลับมากลับมากลับมาตรงหินนอกกลับมาไปล้วงล้วงโหลล้วงปืนหน่อยบนอ่ะบนอ่ะ
ปืนปืน มีดขึ้นไปล้วงหน่อยมีดอ่ะ
ข้าง
ปืนหล่นคนหนึ่งพี่
พี่ว่าล้มพี่ว่าล้มพี่ว่าล้ม
โหลปืนไกลโหลมึงล้วงหน่อยโหล
ปืนผมกำลังซ้ำอยู่ผมกำลังซ้ำอยู่
โหลมีโหลโดนซ้ำกูช่วยเพื่อนอยู่ ปืนไกลโหลล้วงปืนไกลสองคนโหลล้วงปืนไกลสองคนฟัง
ปืนอยู่บนหินปืนอยู่บนหินสองคนเลยเนี่ย
ปืนไกลสองคน ทำเองทำเองถอยถอย
พี่โจผมโดนยิงนะ
ปืนตายปืนตายบนหิน
ยาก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 ใจเย็นใจเย็น
ลงกันหน่อยลงกันหน่อยพี่
คนเดียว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 เอา
ยิงยิงสามคนเดียวพอสามคนเดียวพอ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
กี่คนกี่คน
ตายปืนตายปืนตาย เฮ้ยเกือบตายอุ้ยเอากูตายเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่เกือบ
พี่อย่าเล่นแยกกันครับพี่
ชุบบนหินพี่เขาชุบบนหินยังเตอร์เขาชุบบนหินเขาชุบบนหินปิดบนหินนะปิดบนหินนะปิดบนหินนะ
ลงหน่อยเซียนเซียนลงมาหน่อยเซียน
ตายตายตายหนึ่งกูโดนเทสกูไม่โดน โอ้ยล็อกไม่ใครใช่ล็อกใครก็ไม่รู้
แพนเทอร์เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
นี่ไง นี่ไงโอ้กูดูอีโมรัวเลย
ออกมาออกมาอย่านัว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 ออกมา
ทีละคนทีละคนทีละคน
ครบหน่อยพี่ครบหน่อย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 
คุยไม่เป็นไรรอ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 ชุบเลยชุบเลยชุบ อย่านัวนะอย่านัวฟังนะ
ไม่ตายไม่ตายชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว เอ้ยกูตายกูตายกูตาย เซียนเซียนเซียน ดูเพื่อนนะเล่นใจเย็นใจเย็นมีสติเข้าไว้เซียนคอยดูเพื่อนด้วยคอยดูเพื่อนชุบเพื่อนด้วยนะ
ชุบเพื่อนนี้เซียนเซียนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
โหลวันนี้ชุบเพื่อนวันนี้ชุบเพื่อน
โอ้โห เชียวถอยมาเชียวถอยเชียว
ไอ้สไลด์
เขาอยู่ข้างหน้ามาช่วยก่อน
เล่นรวมกันไว้เล่นรวมกันไว้อย่าแยก
รวมหิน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 
ตายหนึ่งนะพี่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ปืนล้มหมดปืนล้มหมด
ตายไปนะพี่
เติร์กรีเพื่อนยังเติร์กรีเพื่อนด้วยนะถ้าเพื่อนตายอ่ะ
ผมโดนยิงนะ
อย่างเติร์กรีเพื่อนหน่อยอย่างเติร์กรีเพื่อนหน่อย
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
อย่านัวอย่านัวข้างหลังอย่านัว ต้องมึงก็ ซ้ำซ้ำ
ถอยถอย
ไปเล่นไกลถอยกลับมาหน่อยพี่
คนไปเล่นไกล
รวมหน่อยกลับมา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 รวมหน่อย กลับมากลับมาตรงนั้นกลับมาตรงนั้นกลับมา
มาช่วยหลังด้านล่าง
เฮ้ยโหลเล่นเล่นเล่นเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเขาเหลือน้อยเปลี่ยนมีด
บนหินตัวเดียว
ปืนเขาบนหินเนาะ
ปืนอยู่บนหินนะพี่นะ
สวยสวยมากสวยมาก
คนเดียวคนเดียวปืนเห็นไหม
ปืนบนหิน
สวยเก่งมาก
สวย
เก่งมาก
เล่นมีเล่นมี
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
กลับไปกลับไป
เปลี่ยนมีดได้แล้วเปลี่ยนมีดได้แล้ว
ตายตาย
อุ้มศพเขาผิดขอโทษเขาด้วยนะ
ตายปะเนี่ย
ตายตาย ตายตาย
เฮ้ย
ตายตาย
อุ้ยนคนน้อง
ชุบดีดีเกิน
ไวทีรีเพื่อนหน่อยไวทีรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อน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 ไวทีไวทีรีเพื่อน
พี่โทษน้อง
ครับ
ไอเชียว
ไวทีรีเพื่อนดี
ขอโทษครับ โอ้โหเฮีย
ไอ้ยังเติร์กจุ่มดีจุ่มดีจุ่มเพื่อนดีดูเพื่อนดีดูเพื่อนดี
ยังเจอก็เหลือไม่เยอะแล้วโหล
มึงตีกู
จุ่มเพื่อนดีจุ่ เพื่อนดิ
เออเยอะจังวะ ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
โทษครับ คุยกันดิ
ตายกูตายเออ
ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
สโมกเก็บดิสโมก